จิต ที่ได้ สละชีวิตสละชีพเพื่อ ปกป้องประเทศชาติในการสู้รบ เมื่อปี สองห้าห้าสี่ ที่ปราสาทตาควาย พันเอกประเวศหาราช ได้เสียสละชีวิตที่ ปราสาทตาควาย พลตรี วิทยะสวนชูผล ได้เสียสละชีวิต ใน สถานการณ์ต่อสู้รบที่ปราสาท ตาเหมือน อสทพ สมคิดโสมศรี เสียชีวิต สละชีพเพื่อ ปกป้องประเทศชาติณปราสาทตาควายอสทพอาลีคงนาคพระเน่า เสียสละชีวิต สละชีพเพื่อปกปักประเทศปกปักรักษาประเทศชาติที่ปราสาทตาเมือน อาสาสมัครทพกึ่ง
ทหารพราน
ฮะ
อาสาสมัครทหารพราน
อาอาสาสมัครทหารพราน กึ่ง
ครับ
พลสงครามได้สละชีพ เสียสละชีวิตเพื่อปกปักรักษาณช่อง กลาง พลตรีอุทัยหมื่นอภัย เสียสละชีวิต สละชีพเพื่อปกปักรักษาประเทศชาติณปราสาทตาควาย
ร้อยปี
ร้อยตรีธวัชชัยบุญมั่น ได้สละชีพเสียสละชีวิตเพื่อปกปักรักษาปฏิบัติหน้าที่รักษาประเทศชาติ ได้เสียชีวิตณปราสาทตาควายและดวงวิญญาณทหารเอกทหารกล้าทหารทั้งหลายที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ ในทุกหนทุกแห่งที่ได้ปกปักรักษาจงมามีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ทำก็ขอให้ท่านทั้งหลายพ้นทุกข์ได้มีความผาสุกไปเกิดในภพภูมิที่ดี มีบุญญาบารมีในที่สุดก็ขอให้สำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมพ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิด อาถ่ายรูป เอกทหารกล้า และ บูรพกษัตริย์ที่ยังค้างคาอยู่เชื้อพระวงศ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา
พี่น้อย
ใน
เดี๋ยวแม่
ปราสาทแห่งนี้รอบ
ชาวบ้านมองไม่เห็น
บริเวณนี้และดวงวิญญาณทั้งหมด
ถุงนี่เราเก็บไว้นะ
ให้ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลและก็จะได้ถวาย
ถุงเราเก็บไว้ก่อน
มอบให้เป็นสมบัติของทุกดวงวิญญาณ เอาไปจุดตรงนู้น
ใครจะร่วมปัจจัยก็ได้นะคะเรา
สมัย สุวรรณภูมิ มนขอมพิษณุ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ที่เกี่ยวข้องกับ ดินแดนสุวรรณภูมิดินแดนไทยดินแดนธรรม ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ มาร่วม รับ ของอันประเสริฐ เพื่อที่จะได้เป็นสมบัติติดตัวน้อมถวายแด่ พระรัตนตรัยน้อมถวายแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพเทวดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์และบูรพกษัตริย์ เจ้าป่าเจ้าเขาพรหมชั้นสูงสุดถึงต่ำสุด ก็ขอให้ ดวงวิญญาณทั้งหลาย เป่าประกาศกัน ผู้เสียสละชีวิต เสียสละทรัพย์เสียสละความสุข ที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินอันประเสริฐแห่งนี้ ได้รับทราบแล้วให้มาร่วมสร้างกุศลสร้างบุญอันยิ่งใหญ่ให้มีพลังให้มีฤทธิ์มีเดชให้มีสติมีปัญญาบุญญาบารมี ให้ช่วยการปกปักรักษาดูแล ทรัพย์สินสมบัติของพระพุทธศาสนา และของ องค์กษัตรา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทตาควายค่ะ ปราสาทตาควายหรือภาษาเขมรเรียกว่าปราสาทกลอเบยค่ะ อยู่ในที่เขตบ้านไทยนิยมพัฒนา
ภาษาขอม
ภาษาคอ
ปราสาทกลอเบยค่ะ
ไม่มีคำว่าเขมร
ขอโทษค่ะ ผิดพลาด ภาษาภาษาขอมชื่อว่าปราสาทกลอเบยค่ะ อยู่ในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่ที่สิบเจ็ด ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ค่ะ สถานที่นี้เป็นปราสาทหินศิลาแลงค่ะ สร้างขึ้นเพื่อบูชาพระศิวะ หรือเป็นเทวสถาน สร้างขึ้นในรัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่สองของอาณาจักร กษัตริย์ขอมค่ะ และก็จนถึงต้นรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดค่ะ ในสมัยบายนค่ะ ก็คือสร้างในคริสตศตวรรษที่สิบเอ็ด เพื่ออุทิศแด่พระศิวะ และตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ห่างจาก ยอดเขาพนมดงรักเพียงแค่สิบเมตรเท่านั้นระหว่างไทยกับกัมพูชาค่ะ แล้วก็ที่นี่ก็ได้มีการพบ สวายยัมภูวลึงก็คือเป็น ภาษาสันสกฤตแปลว่าเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็คือเหมือนเป็นศิวลึงของพระศิวะค่ะที่ไม่ได้ทำขึ้นเองถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในศาสนาพราหมณ์ที่เหมือนกับว่าองค์พระศิวะได้เสด็จมาด้วยพระองค์เองเป็นสัญลักษณ์
การผู้ที่ทำคุณให้กับพื้นแผ่นดินไทยปราสาทตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่น แรกรวมกระทั่งถึง บรรดา ผู้มีบุญญาธิการทั้งหลาย และก็ผู้ได้เสียสละชีวิตแรงกาย และก็ทรัพย์สินสมบัติด้วยความจงรักภักดีหากยังติดยังค้างยังค้างยัง ข้องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ก็ขอเชิญไปร่วมรับบุญรับกุศลเพื่อจะได้เปลี่ยนสถานะมีบุญญาธิการมีฤทธิ์มีเดชและเป็นผู้มีบารมีอันเต็มเปี่ยมบัดนี้พวกเราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติและประชาชนชาวไทย เป็นผู้มีความรักหวงแหนในสมบัติ ของประเทศชาติของศาสนาของพระมหากษัตริย์ก็ ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลและไปรับ ผลบุญผลกุศล เราทั้งหลายจะต้องเกิดความ รักความสามัคคีหวงแหนแผ่นดินทรัพย์สินสมบัติของความ เป็นไทยของความเป็น <coughs> ดินแดนสุวรรณภูมิของความเป็นดินแดนธรรมก็ ขอ ตั้งสัจจะอธิษฐาน ต่อจักรวาลและต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์ทุกท่าน ให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้มาร่วมประกอบพิธีเพื่อรับบุญรับกุศลจะได้มีฤทธิ์มีเดชมี บุญญาบารมีในที่สุดก็จะได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเข้มแข็งและกำจัดอาริราชศัตรูรวมกระทั่งถึงผู้คิดคดทำลาย ทั้งบุคคลที่อยู่ในประเทศที่อกตัญญูและบุคคลที่อยู่ต่างประเทศ ที่เป็นเหมือน คนที่ลุกลานจะต้องพ่ายแพ้ต่อสัจธรรมอาก็ขอให้ดวงญาณทั้งหลายไปร่วมกิจกรรมกันด้วยเถิด
สาธุ
พื้นแผ่นดินธรรมสุวรรณภูมิ เป็นสมบัติ ของพระพุทธศาสนา ของประชาชนชาวไทย ของบูรพกษัตริย์ ขององค์กษัตรา ซึ่งจะมีความ มั่นคงถาวรอุดมสมบูรณ์ ใน เศรษฐกิจ ในสุขภาพ ในจิตใจในบุญญาบารมี แต่วันนี้เป็นต้นไป ผู้คิดร้ายคิดเลวคิดชั่วทั้งภายนอก ประเทศและภายใน จะล่มสลายจะพังทลายด้วยอำนาจแห่งสัจธรรมจักรวาลขอประชาชนชาวไทยจงเจริญ
สาธุ